นี่บ่
เต็มหน้าเลย แตกเลยอ่ะ ถังเราแตกเลยอ่ะ
โอ้ ก็หนักแล้วบ่เนาะ หนักอ้ำก็แม่นง่าย หนักดินอีกอยู่
แช่เมียนมาผู้
เรียบร้อย ข่อยเว้าเลยนะ ถังเราสิแตกก่อนอยู่ ขอไล่จัดให้ ไล่คู่ใหม่เฉยติ มันแขนมันกะ มันบ่ม่อนเนาะ
แต่ว่าสายตาวัดเอาบ่
สายตาล้วน
ๆ สายตาล้วนๆ เลย คักแน่เนาะ
มาเบิ่งนำดูสายตาเจ้าว่า
สะพลเนาะ
โดย ขอบใจหลายๆ เด้อ
โดย ค่อยพอได้ล่ออันเข้าลงพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนมาชวนเราแล้วสิกินปลาทูนุ่งเสื้อ
บ่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศก็ลมแฮงคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ใครแน่แต่ว่าตอนสวยๆ มาก็อากาศก็เริ่มอุ่นแหน่นิดนึงเนาะ แต่ตอนเช้าๆ น่ะมาแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ สั่นจนสั่นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวเย็นเนาะ เอา พบพ้อกับช่องบ่าวแสน ชาแนล อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังอยู่บ้านของทางเอื้อยแตวคือเก่าเนาะ แล้วก็ทางสาวฝนคือเก่าเนาะ หลังคุ้มหลังคาเพิ่นนี่ก็ถือว่ามุงสำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนของทางสาวฝนเพิ่นยังเหลือแต่ก่อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย ขั้นห้องเนาะ แล้วก็เฮือนของทางเอื้อยแตวเพิ่นนี่ก็ขึ้นโครงหลังคาเนาะ ถือว่าทางนี้สำเร็จแล้วเนาะ ยังแต่ทางหน้าพี่น้องเอ้ย ตามที่ว่าทางเอื้อยเพิ่นเว้ามื้อนั้นก็ว่ายังถาไม้อยู่ว่าซั่นเนาะ ยังถาไม้พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ทันได้พอเนาะ รอติดตามเพิ่นเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางช่างเพิ่นอาจจะบ่ได้มาเฮ็ดบ่จักเนาะ เพราะว่าเพิ่นหยุด อาจจะหยุดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวแสนพาพี่น้องไปเบิ่งทางอันบ่าวทองใสเพิ่นกำลังสิฝังดักฮั้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศลมๆ หนาวๆ เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เฮือนเพิ่นนี่ก็ถือว่าเฮ็ดคู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ งามดีเนาะบาดนี้ ของทางสาวฝนเพิ่นมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วเนาะ ยังแต่ของทางเอื้อยแตวบาดนี้ รอลุ้นรอชมเบิ่งนำกันอีกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศลมๆ ลมๆ หนาวๆ เนาะ โอ้ เอ้ย พากันหยอกกันน้องแน่งน้องแน่งอยู่เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ทางสบุญบ้านเฮาเนาะ สบายดีเด้อสบุญเด้อ เจ้า
แนมหมาหน่อยอีนี่
ฮะ
ก็เห็นแนมหมาน้อยอีนี่
<laughs> อันแท้มึงคนนี้แหละหยอกกันน้องแนงน้องแนงอยู่เนาะ
อุ้มมาน้อยเขาบ่
<laughs> เจ้าว่าลอยไปจักติ
แม่น
กำลัง
ตะกี้คือมีสองโตนี่มันมีสามโตนี่
ถึงว่าเด้อนี่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะสายเข้าได้แป๊บนึงเด้อเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อหม่องอันนี้ก็พอดีเป็นหม่องบ้างอันกอยปูนโดดนี่เนาะ จะดอกแตงไว้อันนี้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ตอนนี้เพิ่นก็กำลังอันสิเทปูนเสาหลักหัวพี่น้องเอ้ย เนาะ ยังจักเสายังสองยังสาม ยังสามเสาพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังสามเสาก็ถือว่าเทลงไปนี่ก็ ถือว่าเรียบร้อยบัดนี้เนาะ แล้วก็ยังเบื้องนี้นำพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ถือว่าขุดเรียบร้อยแล้วเนาะ ตั้งแต่มาจัดแจงให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็เทปูนเทคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้บัดนี้บ่ได้
สบายดีเด้อ
แยงกันไม้สั้นใหม่บ่
แม่น <laughs> แยงไว้กับชั้นใหม่
<laughs> เป็นจังได๋ใส่ไม้กระสันกับใส่อันนั้นต่างกันบ่
โอ้ต่างหลายทาง FC เพิ่นก็ว่าโอ้ใครแน่ว่า
ภาพมันนิ่งแล้วมันบ่บัดนี้
ภาพนิ่งดีว่า บ่ได้หูได้ตา
ขี่ไล่บ่ตาบ่
ขี่ได้หูได้ตา
บึ้นไปติ
แม่น
เนาะพี่น้องเอ้ยกำลังว่าใหม่ๆนี่อันนี้เนาะ
แม่น แกะกล่องเลยเด้อนี่
แกะกล่องเลยบ่
โดยบ่เตียงเพิ่นซื้อมา ให้พี่น้องเอ้ย
โดยซื้อมาแต่ไทยพุ่นบ่
แม่น เพิ่นไป
โดยข้อยสั่งเอาตะกี้น่ะ ถ้าเฮาไปก็ถ้าเฮาไปอันไปเองก็ซื้อเอามาเองก็ได้
รุ่นเดียวกันบ่
แม่นก็คือสิแม่นบ่ล่ะอันเดียวกันเนาะ แต่ว่ากล้องข่อยก็ใช้เลให้บ่ได้แล้วบ่เนาะ <laughs> มันก็แบบเดียวกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จังได๋จะเฮ็ดหยังมื้อนี้
แล้วสิพังเสานี่ ให้ผสมปูนก่อน
สมปูนแล้วสิเทเสาบ่
โดย
ตะข่ายเด้เป็นจังได๋ตะข่ายนี่
ตะข่ายเบิดแล้วตะข่าย
ยังแต่เสาบัดนี้
ฮะ
ยังแต่เสาบัดนี้
ยังเหลือแต่เสา
โอ้ตะข่ายเบิดยังเหลือแต่เสา
แม่นฮอดแต่นี้ ฮอดแต่นี้พี่น้อง
หม้องนี้บ่
ตะข่ายโดย
แต่ว่าดึงห้อมมาแล้วทางนั้นเนาะ
แม่น
ดึงห้อมมาเบิดแล้วยังทั้งห้อนแต่นี่มันเบิดเลยบัดนี้
โดย
ยังแต่เสาบัดนี้
แม่น
เสานี่พอบ่เสานี่
เสา ขาด6ต้นเสาก็
ขาด6ต้นบ่
แม่นพังทั้ง ส่วนทั้ง
เพราะบล็อกนี่ว่ายังหลายอยู่เลยบล็อกนี่เนาะ
แม่น
เผลอๆเนี่ยจักว่าเกือบพอบ่จักเนาะ
โดย บล็อกนี่ยังเหลือหลายเติบบล็อก
เสา
แต่ว่าเสากับตะนางนี่ บ่พอ
ประมาณจักก้อจ้ะวะ
ตะนางนี่บ่ ตะนางจากนี่มานี่นี่คันก็10เมตรคือข้อยเอาก็สิประมาณ2มัน
สองก้อ
แม่น
สามสี่
จาก นี่มานี่ก็ สิประมาณ จากนี่ไปหั่นจากนี่โค้งนี่ก็สิประมาณ2ก้อปลายทางนั้นมาหั่นก็ประมาณก้อปลายหั้นนะพอดี ทางนี้ตีไป4ก้อซะคันก้อก็ 10หั้นนะ
สี่ก้อ อ๋อข้างนี่สี่
คันก้อ10เมตร
ฮอดพุ่นเลยได้บ่ฮอดจอดกับอันของเอื้อยแตวได้บ่
แม่น จอดทั้งสแตลเลย
เออ
หากเฮา เป็นปะไว้ประตูใหญ่อยู่เด้นะฮะ
อ๋อประตูใหญ่เฮ็ดหม้องนี้เลยบ่
แม่น
เออ ค่อยเฮ็ดไปเนาะจักหน่อยมันก็จอดกันได้เนาะ
แม่น โอ้ทางว่าคำชัยเพิ่นมานี่แหละบัดนี้พี่น้อง
ใส่พื้นผ่านพื้นผ่านนี่เนาะ เออโห
เด้อสบายดีเด้อ
เอาสบายดีเด้อทางผมเนาะ
สบายด
เลย
สบายดี
ไปีดีเนาะ
อืม
ยังนี่มาขอยังอันนี้
ฮะ มาก่อยจมเล่น
ยัง มันก้อยปลาใช่บ่มันก้อยปลาคืออันช้างพุดบ่
แม่นคืออันไอ้พูดบ่
<laughs>
ไอ้พูดว่าลาบบ่
เออ <laughs>
ลาบบ่คือก้อยแล้วว่าแซนตอนนั้น
เออ เออหน่อยเนาะ มันนั่นโพดอันนี้ น้ำเนาะ
แม่น
น้ำมันยังแข็งอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาน้ำบ่เบิดแล้วบ่น้ำ
แม่นน้ำใช่อีกบ่
เบิดแล้ว
ยังบ่
เบิดแล้ว
เออ
ว่าซะดิจับดูไปเอาน้ำมาให้
เจ้าสิลุยบ่บัดนี้
เอาน้ำมาให้
อันนี้ก็พอดีเป็นหม้องอัน
อ๋อบ่ได้เคาะออกตัวนี้บ่
เต็มหน้าเลยแตกเลยอ่ะถังเราแตกเลยอ่ะ
แตกแล้วบ่ไร โอ้ ก็หนักแล้วบ่เนาะหนักอ้ามก็แม่นง่ายหนักดินอีกอยู่
แซ่เมียนเลยมาพู
แตกแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ข่อยบอกเลยนะ
มันแตกแต่เฮิงแล้ว
ถังเราสิแตกก่อนอยู่
มันแตกแต่เฮิงนะบ่ว่าคำชัย
โอ้ยอันนี้เด้อเราเอาปูนโบกไว้ยักว่าอะไร
ฮะ
เออเราปูนโบกไว้ข่อยไปเคาะออก
โอ้
<laughs> เจ้าก็บ่บอกข่อยเนาะ
โอ้เรียบร้อยบัดนี้ที่บ่ได้บัดนี้น่ะ ตาบบ่
เอาตามเอา
<laughs> โอ้ยว่าไรเฮ็ดไปแล้วบาดนี้ เออผู้ใดจอดคืนอีกบ่บัดนี้
จอดคืนนะบ่
บ่อยู่ที่ว่ามันก็บ่แห้งมัน บ่แข็งแล้วบาดนี้ โอ้ย
บ่ยาวต้นไม้ก็ได้
เอาคุเนาะ
เอาคู่เอาก็ได้ เนาะจับฟอดจริงเด้อเนาะ <laughs> เอ้ยเนาะเอาหน่อย กำลังกัน ผสมปูนหน่อยมีแต่สามเสานี่เนาะ
เนาะ
เออ
ถ้ามันเลือกก็ ถ้ามันเลือกก็ใช้ตัวนี้
เพราะว่ายังอีกนี่ก็ยังอยู่เนาะ
ใส่รักมันไว้เนาะ
ลักก็ยังอยู่มาจากเสาอะเนาะ
รักเรือหก
เหลือหกเสาบ่
เนาะ
เออ เหลือหกเสาแต่ว่ายังบ่ทันได้ฮอดพุ่นเนาะ
เนาะ นี่ไล่ตัวนี้ไปหอดหกเสานะ
อ๋อแต่ว่าแถวนี้น่ะพอแถวนี้ยังบ่พอแต่พุ่นเนาะ
เนาะ
เอาละหัวเพิ่นก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าระยะความห่างนี่2เมตรเนาะ ระหว่าง
ทางตัวนี้ก็สิบ่ถึงแน่ ถึง2 เมตรกากา
อ๋อบางหม้องก็บ่ถึงบ่
ได้คุไหมบาดนี้
เออ
ได้แล้ว
ขอไล่จัดให้แล้วไล่คู่ใหม่เฉยติ
โอ้ย
มันแขนมันก็มันบ่ม่อนเนาะ
อืมพอแล้วพอแล้ว
อ๋อโต
เหลือเป็นหยังบัด
เออ เอาไว้ไล่บัดนี้ ไปสิแล้วมันจังม่อนนะ
แม่น
พอดีโลดแบบนี้นะ
แต่ว่ายังบ่พอดีใช่ไหมจ๊ะ
ได้
พอดีพอดี
ได้บ่ซั่น
พอดีพอดีเอาตัวเลย
อืม
เทลงไปเลยบัดนี้
ยังได้เผากัน
เออ เออ
เอาอีกบ่
<laughs> ได้เลยน่ะ แต่ลูกนี่ก็มันเป็นหม้องกอยปูนด้วยเนาะ
แม่น
อืม
นำมองทะลุก็ดีบ่
ใส่อีกก็ยังได้แล้วนี่ยังแขนอยู่
ยังแข็งอยู่บ่ เฮ้ยเทไปนำเฮ้เทไปนำ
ที่เช้า
เออ
เทเช้าๆน้ำเนาะ
มันจัง
มันจังแน่น
มันจังแน่นไวบ่
แม่น
ช่วงนี้ข้อยบ่อยากถึกน้ำปานใดในช่วงนี้นะ <laughs> อากาศมันหนาวเด้
เย็นบ่
<laughs> อากาศมันหนาวเด้ <laughs> พอดีหลีกไปก่อนแล้วข้อย
มาว่าใช้ได้แล้วตักมา
เออ
เสียงดีเด้อบ่ไร
เฮ้ย
จับตาข้างเดียวบ่
อ้อแน่บ่นี่น่ะ
แน่ได้นี่นะ
โอ้ย
ได้แล้วได้นี่นะ
จับ จับ จับชื่อก็ได้เลย
ได้แล้ว
เอ้ยเนาะ
มาตักมาเลย
ชวนเลยบ่
ชวนมาใช้แล้วใกล้ๆนี่
อืม
ฮะ
แบบนี้เด้อบ่น่ะ
อันนี้นี่เลย
แบบนี้ได้ใช้ลายแต่บ่นี่บ่ได้
หลายเติบ
ใช้ก็ว่ามันท่วมแล้ว
แม่น
ก็บ่ได้ว่าเต็มดอกเนาะ
แม่นโอ้ไปเต็มนี่
อืม <laughs>
ปูน
เออ
คุมแล้วชอบเลยนี่
โอ้ คุมละสอบติ แต่ว่าเราใส่เพราะมันยึด
แม่นแล้ว
นั่นไว้แล้วก็เราก็เอาดินถมนำบัดนี้เนาะ
แม่นแล้ว เอาดินถมมัน
มันฮอดบัดเราพังแล้วล่ะฮอดยามมันก็แน่นแล้วบัดนี้
แม่น
เออได้แล้วอันนี้ก็ โอเคแล้ว
ใส่อีกหน่อยหนึง
ฮะให้อีกหน่อยหนึ่งบ่
แม่น
อืม โอ้โอ
อ๋อ ได้เรื่อง
้โธ่
เดี๋ยวเอาไม้ทั่งก่อน
เออ จั่วๆลงก่อนเนาะ มันเข้าที่เข้าทางแล้วก่อนเนาะ
เปลี่ยนครับที่ครับ
เจียงบ่นี่น่ะ
ฮะ
เจียงบ่นี่
<laughs> เขียงไง
<laughs> เจียงเชียว
เกียงบ่คือ
เออ
เกียงบ่
เกียง
เออเกียงบ่
ข้อยเราเอิ้นเคียง
เจียงบ่
<laughs> จักแล้วเกียงบ่เพิ่นเอิ้น
เกียงหรือเกียง
อืม
อ้าวแล้วเอิ้นบ่คือกันเนาะ
อืม แน่นตึงบัดนี้
นะ ได้แล้ว
เป๊ะบ่อะไร
อันนี้คือแบบไรนี่นะเฮาแน่ใช่ได้นี่นะตัวนี้
เอาไอ้แต่มันกะให้มันเพียงกับหัวมันแต่ละอัน
จอมแรมมันนี่บ่
แม่น
จับป้าเท่าแล้วอย่ามันเพียง
จะปาใช่แล้ว
เราบ่ได้จับระดับน้ำคือเพิ่นเด้
ได้แล้วเพียงแล้วตรงๆเลยนี่กะ
อาศัยว่าสายตาวัดเอาบ่
สายตาล้วนๆ
ตายล้วนเลย หักแน่เนาะ
มาเบิ่งนำดูสายตาเจ้าว่าแท้
ใส่
ได้แล้วบ่เจ้าว่า
เอาแน่ข้างๆอันนี้บ่
แม่นให้มันเพียงกันไปนะเดียมมันนะ ก็ว่าได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
มาว่าของชัย
จวดเลย
จวดเลย เพราะว่าทางบ่าวทองชัยเพิ่นก็สิไปช่วยทางโรงเรียนแน่พี่น้อง
มื้อนี้ได้
แม่น
นี่บ่
อ๋อ เพราะว่ามื้อนี้อะแต่ว่าทางสร้างมันบ่ได้มามื้อนี้เนาะ
แม่น
แต่ว่าทางโรงเรียนนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่บ่
แม่น
เฮ็ดซุมื้อนะบ่แล้วกันเนาะ คนหลายบ่ว่าต้องใช้แต่ละมื้อ
จะเป็นขุมเป็นขุม
เป็นคุ้ม
เขาอยู่กลาง
เป็นหน่วย
หน่วย
เป็นหน่วย
โดย
เป็นคุ้มเป็นหน่วย
หน่วย
อ๋อคือว่ามื้อนี้หน่วยนี้มื้อนี้มื้อหน้าหน่วยนั้นเนาะ อ๋อเป็นหน่วย
พร้อมๆเลยคุมเลยมันมีสามห้อง
อ๋อ
สามห้องสามคุม
ก็คือว่าเฮ็ดพร้อมกันเบิดซุหน่วยเลยน่ะคนละห้องเลย
แม่น
ไล่คุ้มละห้องเลย
คนละนี่นั่นที่เขาเป็นคนละสองห้องดอก
เจ้าอยู่หน่วยไหนเจ้า
หน่วยกลาง
หน่วยกลาง
บ่เพิ่นเอิ้นเป็นหน่วยได้มีหน่วย10หน่วย9หน่วย11
บ่แบบว่าเฮ็ดเป็นแนวรวมกันเลยเด้แบบว่าเขาเอิ้นคุมกลางคนรวมมันกลางเลย
เข้าใจเพิ่นว่าเพิ่นแบ่งเป็นหน่วยบ่แม่นบ่
บ่ให้มันคุมเลย
แบบเป็นคุ้มเป็นคุ้มเป็นหน่วย
เป็นหน่วย10
หน่วยสิ
มีแค่สาม
เจ้าอยู่หน่วยใดจ้ะ
กลาง
แหน่ยังว่ากลาง
<laughs> ยังว่ากลาง
เขา
หน่วยกลางคือตัวเลขอะนะ
ตัวเลขจะอยู่หน่วยใด
เลขเฮือน
หน่วยกลางคือเก่า
หน่วยกลางคือเก่า
หน่วยตะเลขเลยเนาะ
หน่วยจะอยู่หน่วย10หรือหน่วย11หรือหน่วย9
เออ
นี่ก็บ่ฮู้กันแต่เขาบอกให้เด้อ
หน่วยกลางคือเก่าเนี่ย
แต่ว่า
ชื่ออะไรก็อยู่หน่วยกลางคือเก่า
กลางอะใช่ไหม
เออโอ้ยเนาะหน่วยกลางใช่ไหมมันตัวเลขยังบ่นี่ฮะ
บ่จัก
เลขหน่วยกลางเอา
เลขกลางก็สิประมาณ10นี่นะ หน่วย10เนาะกลางเด้
โอ้ยเนาะ
เพราะว่ามันมี9 10 11
เออ
น่าจะเป็นหน่วย10
มี9 10 11เนาะ
แม่น
เออก็แม่นแหละหน่วย10
แต่ว่าไปคุมว่าคุมกลางหอกหอกเลย ทางบ้านเลย
เออ
กลุ่มเหนือกลุ่มใต้สิบ่
เนาะ
ฮะ ใช่อีกบ่น้ำโอ้บ่ได้
ได้แล้วจวดลงไปเลย
เด้อ
มันจะแข็งไว้ จักมื้อแล้วนี่ว่าไรเฮ็ดหัวนี่
ใช่ โอ้บ่ได้มา บ่ได้เฮ็ดหลายมื้อได้ทางนี้ พอแล้วพอแล้วสิบ่พอทางนั้น
เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะ
เพราะว่าทั้งบ่าวทั้งชายเพิ่นก็ไปโรงเรียนเด้
เฮาเฮ็ดแต่ช่วงเวลาตอนเช้าเล็กๆน้อยๆเนาะ บ่ได้เฮ็ดเต็มที่ปานใดนะว่าได้ก็เนาะ
บ่าวทั้งชายก็ไปโรงเรียน ก็เลยบ่ได้เฮ็ด
โอ้เทปูนมาซี่น่ะคักอันนี้น่ะทำได้สิแน่นเนาะ
แม่น มึงเด้อแป๊บนึงหาใหม่ก่อน
ทางๆก่อนบ่ ให้อีกเสาหนึ่งบัดนี้เนาะ อีกเสาหนึ่งพี่น้อง อีกเสานี้แล้วก็แม่นแล้วบัดนี้เนาะ โธ่อากาศเบิ่งข่อยเลาะมาทางนี้ก่อนเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็รถสาบุญบ้านเฮา รถสาบุญบ้านเฮาสาบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เนาะ ลักก็ยังอยู่ ห้าเสาเนาะ เสามาฮอดนี่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังมีสิเฮ็ดประตูหน้าบ้านอยู่นี่เนาะ บรรยากาศคือเงียบเหงาแท้เด้มื้อนี้เนาะ เงียบเหงาอีหลีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไป เอาปิ้ง นี่ไปทาง สักคนมันก่อน ปิ้งซีดเนาะ เอาออกมาไปซี่เราได้พี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวเที่ยงนะบ่ทางนี้เนาะ คือมีแต่สะบุญมื้อนี้
ฮะ
คือมีสมอยแท้มื้อนี้ คือมาเงียบมาเหงาแท้มื้อนี้
โอ้ยสบายดี <laughs> เจ้าได้ปิ้งยังล่ะบ่เสียน
เออ <laughs> มีสิ้น
เจ้าสิเอาไปใช้
เดี๋ยวมาให้ทางนี่แหละสาวพลเพิ่นนี่แหละนี่
โอ้คนเอ้ยมาหามันนี่ล่ะ
เออ มีซีดนี่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะหอมๆเลยนี่
ชิ้นหาถุงยางมาห่อแม่
เออ บ่มีถุงยางบ่ข่อยก็บ่
ไปชื่อห้านได้บ่มีถุงยาง
เออโอ้ย อันฮ้านสิว่าจังไดเนาะโอ้ยบ่กล้าเว้าชื่อแล้ว จังไดสิให้
บ่แม่นว่าเราบ่ใช้เราซื้อลายเด้
บ่ ข่อยแวงออกเด้ใส่ถุงเดียวกันแต่ข่อยแวงออก
ลดความร้อน
อ่า ลดความร้อนเนาะ สะพลเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
โดยค่อย พอได้ล่ออันเข้าลงพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนน่ะชวนเราแล้วสิกินปลาทูนุ่งเสื้อ
บ่
คู่มือ ปลาทูนุ่งเสื้อผู้
อืมเนาะ
คนงามเพิ่นก็เอาได้ผู้
โดย
เอามันอมซะปิ้งชิ้นนะ
ลูกสาวบ่
แม่
เอ
เอาชีดหน่อย
เนาะ เงียบมื้อนี้เนาะสร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่สะบุญ
บ่เพิ่นพักมื้อนี้วันศีลดับ
พักก่อนเนาะ
เพิ่นน่ะมื้ออื่นสิมาอีกจักหน่อยมื้ออื่นนี่
มื้อนี้มาอีกจักหน่อยนี่
ไล่นี่ให้
โอ้
เผลอๆวันที่2เพิ่นหยุดไปเที่ยวก็บ่จักนำเพิ่น
เพราะว่าบ้านเฮาก็มี
แม่
งานบุญเด้เนาะ
โดย
มีงานบุญบุญที่2พี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อกี้เพิ่นมามื้ออื่นมาให้มื้ออื่น
โดยไผชานี่บ่ใช่ยังบ่ทันฮู้ได้นี่นะ
อ่า
เอ้ยชาพล
เอื้อยเอื้อยสะพล
โดยเอาเจ้าถามเพิ่นเด้อฉันเพิ่นขอตัวไปอันเอาคลิปลงเด้อ
อ๋อโดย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 อ๋อเอื้อยสะพลอยู่ใช้ชาเจ้าอยู่ใช้ตอนนี้
เอ้ยอยู่ทางแวบ้านหนองชัยอยู่เฮือนผัว
ทางแว่บ้านหนองไทร
โดย
ทางแว่บ้านหนองไทรพุ่นบ่
นี่
ฮะ
ข้ามไปภาคทาง
ขายภาคทางนี้
โดยวันไปขายทานนั่นเด้
อ๋อ
มีตะนางหันมีเฮือนก็น้อยๆหัน
เออ
แล้วก็เอ้ยอยู่เฮือนตู้หันแหละ
อยู่เฮือนตูบคือกันบ่
โดย
มาเล่นว่ามาอะไรมาซอยเบียกทางสะพลแม่นบ่
น้องมาเท่ามาโต้ มาน้ำเพิ่น หาเพิ่นมา
อ๋อเป็นเอื้อยของทางสะพลเอื้อยแท้ๆเลยนี่แม่นบ่
บ่คนละพ่อคนละแม่เลย
อ๋อ
อยากได้น้องเอ้ยอันเป็นลูกแม่ตู้ผู้เดียวคนเดียวเลยผู้เดียวเลยแม่ตู้แล้วก็เอาน้องมาเลี้ยงเอาชาวพลมาเลี้ยง แต่น้อย
อ๋อ
คนละแม่เลยชาวพลเหมือนพ่อเดียวกันแม่เดียวกันแม่
อ๋อ
เอ้ยเป็นลูกสาวเดียวของแม่ตู้
วันนี้เนาะ
โดย
โอ้โดยโดยโดยลูกชายบ่ผู้นี้
โดย
<laughs> อากาศแห้งหนาวเนาะผู้นี้เด้
คน
ผู้นี้เด้จ้ะ
ผู้หญิง
กำลังได้จักเดือนแล้วนี่
4 เดือน 2 มื้อ
4 เดือน 2 มื้อ
โดย
ได้4 เดือนเนาะมากับไผแน่ตอนนี้บ่ผัวบ่ได้มานำบ่
ไม่ได้มาอยู่ในเฮือน
อยู่เฮือน
เผาถ่านอยู่
เผาถ่านเผาถ่านบ่
โดย
อ๋อเผาถ่านเนาะ
ลูกสองคนไปหาหน่อไม้มีลูกสี่คน
โอ้ สี่คน
ยิงสองชายสอง
ใหญ่แต่บ่จะได้ไปหาหน่อไม้ก็ได้เลย
8 ปี 7 ปี
โดยโดยโดยมีทางทีมงานเคยคอยไปบ่เข้าไปบ่
ไปใช้ก็ไอ้นั่นเข้าไป
รถด้า
อ๋อ
เขาก็ไปถ่ายเฮือนโต๊ะน้อยๆชีข้าวๆอันนี้มีโซลาร์เซลล์กัน
บ่ เป็นจังได๋จ้ะครอบครัวเอ้ยตอนนี้
ก็ยากกันนี่ล่ะ
บ่มีคือกันบ่
บ่มีหนาวก็
ขาดแคลนหยังหลัก
ในใจเอ่ยอยากได้เฮือน
ๆแคลนเรื่องเฮือนเรื่องชาติหม้องอยู่หม้องเซาเนาะ
ตูบน้อยๆเฮือนเอ่ยเร็วก็เห็นรถบ้านแปลนนะบ้านมีทางวันเขาปลูกอ้อยหั่นนั่นล่ะแล้วก็ยับมาหน่อยนึงมีตูบน้อยๆค่ะ
บ่ อ๋อโดยโดยโดยเมื่อไหร่มีโอกาสเดี๋ยวสิเข้าไปเยี่ยมเบิ่งเนาะ
โดย ຖ້າບໍ່ເຫັນບ່ອນເຮືອນກໍເອີຍຢູ່ໃນເຕົາພຸ້ນ ຈູດເຕົາຖ່ານ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຖ້າບໍ່ມີຖ່ານກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ລູກກໍຫາແບບນັ້ນ.
ເຮັດຖ່ານເນາະ ຖ່ານຂາຍບໍ່?
ໂດຍ. ສອບ 25,000 ຂາຍໃຫ້ເຮືອນຂ້າງໆຫັ້ນແຫຼະ ຕິດເຮືອນນະ ເຂົາຮັບຊື້ແລ້ວກໍຂາຍໃຫ້ເຂົາ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດຽວຖ້າມີໂອກາດດຽວຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມເບິ່ງເດີ ເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເອົາຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປ ດຽວທາງບ່າວແສນກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕກ່ອນບັດນີ້ເນາະ. ພໍດີວ່າເຫັນທາງເອື້ອຍເພິ່ນນັ່ງຢູ່ນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍຖາມວ່າເປັນໃຜເນາະ. <laughs> ເນາະ ເອົາ ດຽວຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມເບິ່ງພຸ້ນນະເນາະ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຍັງຢູ່ທີ່ບ້ານຂອງທາງສາວຝົນເພິ່ນຢູ່ເນາະ ເພິ່ນກໍເຮັດວຽກເຮັດງານໄປນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເທເສົາຫຼັກຮົ້ວນຳແດ່ເນາະ ແລ້ວກໍ ແລະມ້ຽນເກັບມ້ຽນຈູດຂີ້ເຫຍື້ອຂີ້ຍຸນຳໝູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກັນເນາະ. ເອົາ ສຳລັບມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລ່ຳລາໄປກ່ອນເດີ ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ. ສຳລັບມື້ນີ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີ.